ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ข่าววันศุกร์ครับคุณผู้ชมครับเรามาว่ากันด้วยเรื่องของการเสียชีวิตของพริตตี้วาวาซึ่งผมจำได้ว่าศุกร์ที่แล้วผมก็พูดไปนะครับแล้วก็พูดถึงข้อสังเกตหลายอย่างแต่ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลเลยเราตั้งข้อสังเกตการเกี่ยวกับเรื่องของการปาร์ตี้ยาเสพติดมากกว่าแต่สัปดาห์นี้จะไม่พูดเรื่องนั้นละเพราะอะไรมันมีเรื่องมากกว่านั้น จำได้ไหมครับว่ามีคนไปส่งน้องวาวาที่โรงพยาบาลแล้วคราวนี้มันมีข้อสังเกตว่าตอนที่น้องวาวาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วอ่ะน้องวาวายังกระดิกมือน้องวาวายังไม่ตาย แต่มันมีข่าวกระเซ็นกระสายเล็ดรอดออกมาบอกว่า มีการขอรับเงินก่อนต้องวางเงินก่อนแล้วถึงจะยื้อชีวิตน้องวาวาต่อคราวนี้เป็นเรื่องเลยฮะทางฝั่งของครอบครัวน้องวาวาก็บอกว่าเอาแบบนี้โรงพยาบาลทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ คนเราได้มีสิทธิ์สิถ้าโคม่าขนาดนี้ไม่ว่าไปถึงโรงพยาบาลไหนต้องมีสิทธิ์ก่อน72ชั่วโมงแรกยื้อชีวิตไว้แล้วให้อยู่ที่โรงพยาบาลนั้นจากนั้นจะย้ายไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทองหรือประกันสังคมหรืออะไรของคุณก็สุดแล้วแต่แต่ถ้าโคม่าไปถึงโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลนั้นต้องรักษาอย่ามาเรียกเงินกันแบบนี้อ้าวคราวนี้ ผมติดกระดุมอีกแล้วแสดงว่าผมกำลังจะยืนนะ และไปที่ด้านหลังครับคุณผู้ชมครับหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องบอกก็ฟังไปเถอะครับผมบอกไปนะโอเคครับมาฮะเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ตอนนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เนี่ยเข้าไป แล้วร้องเรียนไปที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าอะไรครับบอกว่า 6:20 น.คือ 6 โมงเช้ากับอีก20 นาทีผู้ ที่เป็นเจ้าของปาร์ตี้ นำวาวาไปส่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะ รักษาในห้องพยาบาลโดยยังไม่มีการวางเงินนะฮะเจ้าหน้าที่ใช้มือวาวาปลดล็อกมือถือโทรหาคุณอุซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของวาวา จากนั้น 7:09 น.นายเก่งซึ่งเป็นเจ้าของปาร์ตี้กลับมาที่โรงพยาบาลแล้วจ่ายเงินมัดจำไปก่อน 15,000 บาทเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พาวาวาเข้า ไอซียู และวาวานั้นยังขยับมือได้ยังไม่ตายนะจากนั้น 7:18 น.คุณอุซึ่งเป็นเพื่อนของวาวาจำได้ไหมครับได้รับใบเสร็จค่ารักษาอีก 40,000 บาทหลังจากวาวาเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ยังไม่นำศพขึ้นรถให้จ่ายค่าชุดอีก500 บาทนี่คือชุดข้อมูลทั้งหมดที่เราได้จากฝั่งของวาวาพอฟังแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหโรงพยาบาลทำไม ไม่มีน้ำจิตน้ำใจเลยอ่ะคือถ้ามาถึงตอน 6:20 นาทีแล้วจับยัดเข้าไปใน ไอซียู เลยพยุงชีพกันให้เต็มที่บางทีวาวาอาจจะ ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้คราวนี้ มันเป็นเรื่องราวฝั่งเดียวไงครับทางโรงพยาบาลไม่ยอม โรงพยาบาลล่าสุดนั้นออกมา บอกรายละเอียดแล้วชี้แจงไทม์ไลน์ยุบยับเลยนะฮะเอาคุณมาดูครับว่าโรงพยาบาลว่าอย่างไรโรงพยาบาลบอกว่า 6:37 นาทีมีคนนำวาวาส่งโรงพยาบาลแจ้งว่าหมดสติแล้วมีอาการชักเกร็งผู้ป่วยนั้นสลึมสลือแจ้งว่าปวดแล้วไม่พบบาดแผลสัญญาณชีพแรกรับนั้นปกติหมายความว่า หัวใจยังเต้นเป็นปกตินะครับ 6:40 แพทย์ประเมินอาการให้ออกซิเจนแล้วก็ตรวจเลือดผู้ป่วยเริ่มมีอาการเกร็งนะตอนนี้ เลยไม่สามารถฉีดยาได้ 6:45 ประเมินสัญญาณชีพก็ยังปกติอยู่ระดับออกซิเจนในเลือดนั้น 98% ยังไม่ได้วิกฤตอะไร 6:47 นาทีพยาบาลโทรศัพท์ติดต่อญาติ 6:55 นาทีประเมินสัญญาณชีพความดันโลหิตสูงขึ้นเล็กน้อยหัวใจเต้นปกติแต่ม่านตาขยายอันนี้ก็น่าจะมาจาก ผลข้างเคียงจากการใช้ยาเสพติดนะฮะ 7 โมงผู้ป่วยเริ่มเกร็งและร้องครางแพทย์มีคำสั่งให้ฉีดยาลดอาการเกร็งไปต่อ 7:10 นาทีประเมินสัญญาณชีพออกมาเป็นปกติมีผู้ชาย2คนเดินเข้ามาติดต่อแจ้งว่าเป็นเพื่อนพยาบาลก็ถามเรื่องการใช้สารเสพติดฮะก็มีการสารภาพกันตรงนั้นว่าใช้สารเสพติดจริงๆ 7:25 เจาะเลือดส่งตรวจให้สารละลายทางหลอดเลือดดำแล้วพีคตรงนี้ฮะ 7:50 โรงพยาบาลชี้แจงบอกว่า เคลื่อนย้ายน้องวาวาเข้าไปใน ไอซียู ถึง ไอซียู ผู้ป่วยมีอาการซึมเศร้าหายใจเบาลงคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติเริ่มช่วยให้ฟื้นคืนชีพตามขั้นตอนของการกู้ชีพนะฮะ แล้ว มารดามาทราบการเสียชีวิตของน้องวาวาเมื่อเวลา 8:45 นาที 10 โมงนำร่างของน้องวาวาไปชันสูตรคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมจะทราบดีเลยนะฮะว่า ฝั่งของน้องวาวาพูดอีกแบบ แต่ฝั่งของโรงพยาบาลที่เขารับน้องวาวาไว้ตรงนั้นเขาพูดอีกแบบหนึ่ง แล้วตอนนี้กำลังจะมีการฟ้องกลับกันด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับผมย้ำนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครไม่ได้บอกว่าวาวาฝั่งของครอบครัววาวาถูกหรือผิดและยังไม่ได้บอกว่าฝั่งของทางโรงพยาบาลนั้นถูกหรือผิดผมไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลด้วยอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันในรายการผม แต่โรงพยาบาลกำลังจะมีการฟ้องกลับทางด้านของ คุณอัจฉริยะ ที่นำเรื่องนี้มาร้องแล้วมาร้องต่อสังคมเราจับตาดูกันต่อไปครับว่า ใครเป็นฝ่ายถูกใครเป็นฝ่ายผิดแต่คราวนี้วันนี้ผมแถมท้ายเบรกนี้ก่อนนะฮะ แถมท้ายด้วยเรื่อง ที่ เรียกว่าสิทธิ์ UCEP หรือ UCEP นะฮะสิทธิ์นี้คือสิทธิ์อะไร เป็นสิทธิ์ที่ บอกว่า6อาการดังต่อไปนี้ถ้าคุณเจ็บป่วยฉุกเฉินคุณเข้าโรงพยาบาลคุณรักษาฟรีไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนคือผมพูดง่ายๆนะสมมุติว่าอยู่ดีๆคุณประสบอุบัติเหตุหรือคุณชักเกร็งอ่ะหรือคุณมีอาการดังต่อไปนี้แล้วที่ใกล้ๆเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่แพงมากเลยแพงอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยอะไรแบบนี้คุณเข้าไปเลยฮะคุณไม่ต้องกลัวฟรีครับ72ชั่วโมงมีอาการอะไรบ้างหมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ หายใจเร็วหอบเหนื่อยรุนแรงหายใจติดขัดมีเสียงดัง เจ็บหน้าอกเฉียบพลันอย่างรุนแรงซึมลงเหงื่อแตกตัวเย็นมีอาการชักร่วมด้วยแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วนหรือชักต่อเนื่องไม่หยุดและมีอาการอื่นร่วมที่มีผลต่อระบบการหายใจ6อาการนี้เรียกว่า6อาการ UCEP คือ6อาการเบื้องต้น เป็นเมื่อไหร่เข้าโรงพยาบาลไปเลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแคร์ว่าคุณจะมีเงินรักษาหรือเปล่าเพราะเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลในการช่วยคุณหากคุณเป็น6อาการดังต่อไปนี้ เขาจะไม่เก็บตังค์คุณ แล้วจากนั้นเขาจะทำให้คุณนั้นหายแล้ว พูดง่ายๆคือพ้นจากอาการวิกฤตคือไม่ตายอ่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าหายดีนะแต่ไม่ตาย72ชั่วโมงคุณมีสิทธิ์นอนอยู่ที่นั่น แล้วจากนั้นคุณจะใช้สิทธิ์อะไรต่อไปอันนี้เป็นเรื่องของคุณละ นะครับบอกทิ้งท้ายไว้เท่านี้เพราะว่าบางทีก็ต้องบอกว่า เวลาแพทย์เขาตรวจอาการเขาจะมี ระดับของเขาว่าแบบนี้วิกฤตแบบนี้ไม่วิกฤตแบบนี้ต้องทำอะไรแบบนี้ไม่ต้องทำอะไร สรุปอีกครั้งคือไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใด รอผลการพิสูจน์อย่างเป็นทางการอีกครั้งจากคนกลางคนกลางที่ว่าคือคนที่ไม่ใช่โรงพยาบาลที่รับตัวน้องวาวาและไม่ใช่ฝั่งของครอบครัวน้องวาวาอ้าวติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ